ก่อนหน้านี้นะครับเราก็อาจจะคิดว่าสิ่งที่จะทำให้เรานั้นเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จที่สามารถที่จะสร้างกำไรได้อย่างยั่งยืนเนี่ยมันก็ต้องประกอบไปด้วย ความรู้ความเข้าใจในการเทรดใช่ไหมครับเราก็ต้องมีการวางแผนเงินให้ดีแล้วก็มีทักษะในการเทรดที่ดีสามารถที่จะทำกำไรได้ซึ่งทักษะเหล่านี้นะครับก็อาจจะได้มาจากการฝึกฝนการเรียนแล้วก็การ backtest ดูว่าสิ่งที่เราคิดกับตลาดจริงนั้นมันสามารถที่จะใช้ได้จริงหรือไม่ครับแต่ว่ามันจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่เรานั้นอาจจะมองไม่เห็นนะครับนั่นก็คือในเรื่องของจิตวิทยาในการเทรดหรือ mindset ในการเทรดนั่นเองครับในวิดีโอนี้ครับเราได้ถอดมาจาก YouTube ช่องต่างประเทศนะครับเขามีการสัมภาษณ์นักจิตบำบัดคนหนึ่งซึ่งในปัจจุบันนี้เขาก็จะเน้นไปที่เรื่องของการเทรดก็คือนักจิตบำบัดที่เน้นไปทางการเทรดซะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Rande Howell กันครับซึ่งเขาเป็นนักจิตบำบัดที่มีประสบการณ์มากกว่า15 ปีเลยนะครับเป็นนักจิตบำบัดที่มีใบอนุญาตแล้วก็เป็นโค้ชทางจิตวิทยาด้วยครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้ครับเขาก็มามุ่งในเรื่องของการเทรดซะส่วนใหญ่เนาะในวงการการเทรดก็เลยเรียกเขาว่านักจิตวิทยาในการเทรดนั่นเองนะครับและหัวข้อที่เขามุ่งเน้นในการสอนก็คือในเรื่องของการทำลายกำแพงความกลัวของเรานั่นเองนะครับเขาบอกว่ามนุษย์เราชอบจำกัดความสามารถของตัวเราเองสาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าสมองเรากลัวนั่นเองเรื่องของความกลัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ของเราอยู่แล้วครับมันเป็นสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดแต่เรื่องของความกลัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบต่อการเทรดของเราเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับดังนั้นในวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันครับแต่ก่อนอื่นเลยผมก็อยากที่จะประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่เรากำลังจะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนนะครับก็คือกิจกรรมแข่งเทรดลงทะเบียนบัญชีเงินปลอมเพื่อมาพิชิตรางวัลเงินจริงครับก็คือการแข่งเทรดบัญชี demo ซึ่งเราเนี่ยจัดรอบนี้เป็นรอบที่4แล้วนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการแข่งเทรดเนาะเราก็จัดมา4รอบแล้วสำหรับผู้ชนะอันดับหนึ่งนะครับเราก็จะมีการไปมอบของรางวัลรวมไปถึงกระเช้าด้วยนะครับเราก็จะไปมอบถึงหน้าบ้านของผู้ที่ชนะอันดับที่1ไปเลยนะครับเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจว่า UHAS เนี่ยเราแจกจริงๆเราจัดจริงๆนะครับดังนั้นกิจกรรมทั้งหมดของเราเรากล้ารับประกันได้เลยว่าโปร่งใสอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะเข้าร่วมนะครับสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE @uhasthailand นะครับคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะพูดคุยกับแอดมินของเราได้แล้วนะครับเพื่อที่จะสอบถามรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการแข่งขันเนาะเพราะว่ากิจกรรมนี้เราจะเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่5จนถึงวันที่15พฤษภาคมนะครับถ้าเกิดว่าปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่15พฤษภาคมอันนี้ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมได้แล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยเพราะว่ามันก็จะมีขั้นตอนต่างๆเนาะเกรงว่าถ้าเกิดว่าเราไปรอถึงวันที่5เนาะผมก็กลัวว่าจะไม่ทันการนะครับก็เลยอยากที่จะประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เนิ่นๆเลยซึ่งกิจกรรมรอบนี้นะครับเราจะเริ่มต้นแข่งกันที่16พฤษภาคมจนถึง30มิถุนายนเลยทีเดียวครับแข่งกันทั้งหมด1เดือนครึ่งเลยทีเดียวครับผู้ชนะอันดับ1รับไปเลยครับเงินสดจำนวน 360,000 บาทครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับกติกาต่างๆคุณผู้ฟังสามารถที่จะดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ uhas.com ได้เลยนะครับกิจกรรมของเราทั้งหมดนะครับสามารถที่จะเข้าร่วมได้ทั้งเทรดเดอร์คนไทยและเทรดเดอร์ชาวลาวนะครับสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมของเราได้เลยและเราก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะชอบกิจกรรมที่เราได้จัดขึ้นนะครับหลังจากที่เราทำความรู้จักประวัติเบื้องต้นของ Rande Howell ไปแล้วนะครับเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับแนวคิดของเขาเรื่องของการเทรดนะครับในเรื่องของความกลัวเนาะที่ผมพูดค้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะ tie-in เข้าสู่กิจกรรมของเรานะครับความกลัวเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสัญชาตญาณของเราเนาะที่มีมาตั้งแต่เนิ่นนานเลยเขาบอกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของสัญชาตญาณของเราเนี่ยต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นกำเนิดของมนุษย์เลยนะครับตั้งแต่โฮโมเซเปียนเลยตั้งแต่มนุษย์เนี่ยที่มีหน้าตารูปลักษณ์เนี่ยคล้ายๆกับลิงนะครับที่เราเคยเห็นกันเนาะเป็นเผ่าพันธุ์โฮโมเซเปียนต้องย้อนกลับไปในตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับตอนนั้นเราก็ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจเนาะดังนั้นสัญชาตญาณของเรานะครับเราก็ต้องกลัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการที่เผ่าพันธุ์ของเรานะครับตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เลยเนี่ยไปรับประทานผลไม้พืชเนี่ยผิดประเภทก็อาจจะรับประทานยาพิษเข้าไปเราก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับและมันก็รวมไปถึงสัตว์ป่าที่ต้องคอยระวังเสือระวังสัตว์ต่างๆด้วยนะครับนั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นความกลัวแต่ความกลัวถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้มนุษย์สามารถที่จะดำรงเผ่าพันธุ์มาถึงปัจจุบันได้นะครับก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษของเราเนาะถ้าเกิดว่าเขาไม่มีความกลัวนะครับเห็นจระเข้แล้วก็เดินเข้าไปอะไรแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้จะมีเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่หรือไม่นะครับความกลัวก็เลยกลายเป็นสิ่งที่สามารถที่จะทำให้เราสามารถที่จะเอาตัวรอดไปถึงปัจจุบันนี้ได้ดังนั้นเรื่องของความกลัวจึงเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทุกคนครับทีนี้เรากลับมาในเรื่องของการเทรดนะครับเขาบอกว่ามีจำนวนเทรดเดอร์ไม่น้อยเลยที่คิดว่าจิตวิทยาในการเทรดไม่สำคัญเพียงแค่อาศัยการเรียนรู้นะครับการปฏิบัติการเข้าคอร์สอ่านหนังสือเยอะๆการทำ backtest ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้แล้วนะครับนักจิตวิทยาคนนี้นะครับแรนดี้ก็เลยบอกว่าลองคิดกันอีกมุมหนึ่งแล้วกันยิ่งเรารู้มากเท่าไหร่นะครับเราเข้าใจในเรื่องของการเทรดมากเท่าไหร่เราก็เห็นความเสี่ยงมากเท่านั้นใช่ไหมยิ่งเราเห็นภาพความจริงที่ชัดเจนมากเท่าไหร่เราเห็นทุกความเป็นไปได้มากเท่าไหร่นะครับและเราก็จะเห็นความเป็นไปไม่ได้มากเท่านั้นก็คือถ้าเกิดว่าเราคำนวณความเสี่ยงได้มากเท่าไหร่เราก็จะเห็นความเสี่ยงมากเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะครับเขาบอกว่าเรายิ่งรู้เยอะเรายิ่งจะกลัวอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเข้าใจถึงเรื่องของความเสี่ยงมากเท่าไหร่เนาะเราก็จะยิ่งจะรู้ว่าอ๋อไอความเสี่ยงมันก็มีเยอะมากเท่านั้นนะครับมันก็มีความน่ากลัวเขาก็เลยบอกว่า การที่เราจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จได้เนี่ยไอ้เรื่องของความกลัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับความกลัวเนี่ยก็จัดในอยู่ฝั่งของอารมณ์เนาะเขาเลยบอกว่าองค์ประกอบที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับมันต้องมี2อย่างบวกกันก็คือความฉลาดทางด้านสติปัญญา แล้วก็ความฉลาดในด้านอารมณ์ และในวันนี้ครับเราก็จะมาโฟกัสกันในเรื่องของความฉลาดในด้านของอารมณ์ หรือเราก็จะเรียกว่า mindset นั่นเองนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่กำลังรับชมอยู่ณตอนนี้เนาะเราก็เคยได้ยินคำว่า mindset มาเยอะแยะเลยนะครับในเรื่องของการเทรดเนาะแต่ในวิดีโอนี้เราก็จะมาเน้นในเรื่องของจิตวิทยาในการเทรดเกี่ยวกับเรื่องของความกลัวกันนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือว่ามนุษย์เราก็ส่งต่อ DNA ความกลัวตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษของเราจนมาถึงยุคของเรานะครับมนุษย์ของเราก็จะมีความกลัวกันเรียกได้ว่าเราก็จะกลัวในหลายๆเรื่องที่แตกต่างกันเนาะไม่ว่าจะเป็นการกลัวการใช้ชีวิตนะครับอย่างเช่นการที่เราเห็นรถที่ขับมาเร็วๆเนาะเราจะข้ามถนนเราก็ไม่กล้าข้ามใช่ไหมครับเพราะว่าเรากลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ได้แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเทรดนะครับเราก็มักจะมีความกลัวเนาะกลัวแพ้บ้างกลัวเทรดแล้วขาดทุนก็รู้สึกว่าไอ้เงินของเราเนี่ยมันกำลังจะสูญหายไปนะครับเงินที่เรามีมันก็จะลดน้อยลงไปอันนี้ก็คือความกลัวเขาบอกว่าเรานั้นจะต้องมีการจัดการความคิดสมัยครับไม่ต้องตื่นเต้นกับการเทรดชนะและไม่ต้องเสียใจถ้าเกิดว่าเราจะเทรดแพ้เพราะว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับเราเลยการที่เราเทรดชนะหรือการที่เราเทรดแพ้นะครับมันขึ้นอยู่กับตลาดครับมันขึ้นอยู่กับตลาดมันขึ้นอยู่กับระบบการเทรดของเราดังนั้นเราไม่ต้องเอาตัวของเราเนี่ยไปมีความรู้สึกกับการชนะหรือการแพ้ ถ้าเกิดว่าเรามีการฝึกฝนกลยุทธ์มาเป็นอย่างดีนะครับผลจะเป็นอย่างไรเราไม่ต้องไปใส่ใจเพราะถ้าเกิดว่าเรามีการวางกลยุทธ์มาอย่างดีแล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับภาพรวมของเราในระยะยาวมันยังไงก็ต้องเป็นบวกอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเรามีการวางแผนอย่างดีเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราวางแผนไม่ดีนะครับเราก็สามารถที่จะปรับปรุงแผนการเทรดของเราได้เสมอนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับไม่ว่าจะเทรดแพ้หรือชนะอย่าเอาตัวเองนั้นไปมีส่วนร่วมในด้านของอารมณ์นะครับเพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยมันเกี่ยวข้องกับตลาดและมันเกี่ยวข้องอยู่กับระบบเทรดของเราสิ่งที่เราควรที่จะโฟกัสก็คือโฟกัสตลาดแล้วก็โฟกัสกลยุทธ์ในการเทรดของตัวเราเองก็พอครับหลังจากที่แลนดี้นะครับเขาได้พูดถึงเรื่องของความกลัวไปแล้วนะครับเขาก็จะพูดถึงในหัวข้อต่อไปก็คือหัวข้อคำว่าหยุดครับเมื่อไหร่เราถึงจะหยุดไล่ตามความสำเร็จและเมื่อไหร่เราควรที่จะหยุดเมื่อเราขาดทุนในการเทรดเขาบอกว่าคุณเคยเป็นไหมครับในตอนที่เรานั้นสามารถที่จะทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องเนาะเราก็มักมีความรู้สึกว่าอยากที่จะเทรดต่อเพื่อที่จะให้ได้กำไรเยอะขึ้นไปอีกเยอะขึ้นไปอีกเยอะขึ้นไปอีกจนเรานั้นไม่พอ และอีกอันนึงครับ เมื่อเราขาดทุน เมื่อไหร่เราจะหยุดเทรดล่ะได้หลายครั้งนะครับเราก็มีความคิดว่าเมื่อขาดทุนเราก็ต้องเทรดต่อเราจะต้องเอาเงินที่เคยขาดทุนไปเนี่ยกลับคืนมาให้ได้นะครับสมมุติเราขาดทุนไป 10% เราก็หวังว่าเทรดครั้งต่อไปเนี่ยไอ้ที่ขาดทุน 10% เนี่ยมันจะต้องกลับมาเท่าเดิมให้ได้นะครับสมมุติถ้าเกิดว่ามันกลับมาเท่าเดิมแล้วบางทีเราก็อาจจะมีความคิดอีกว่า เอากำไรดีกว่าเทรดต่อดีกว่านะครับอันนี้จะเป็นวงจรที่ไม่สิ้นสุดเลยเพราะเรานั้นไม่รู้จักคำว่าหยุดนั่นเองนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ชอบอารมณ์แบบนี้และอยากที่จะเปลี่ยนแปลงเรามาพูดถึงเรื่องของการหยุดอารมณ์เหล่านี้กันเขามีวิธีการ5ข้อด้วยกันนะครับก็คือข้อแรกครับเขาบอกว่ามีสติรู้ว่าเรากำลังตกอยู่ในห้วงของอารมณ์ความโลภหรือความอยากที่จะเอาชนะ ข้อที่2ครับควบคุมอารมณ์ในปัจจุบันโฟกัสไปในสิ่งที่เรานั้นต้องการที่จะทำจริงๆโดยอิงจากเป้าหมายอนาคตก็คือให้เราโฟกัสในสิ่งที่เราจำเป็นนะครับอันนี้ขอวงเล็บว่าจำเป็นจะต้องทำจริงๆโดยอิงจากเป้าหมายในอนาคตก็คือเป้าหมายเราตั้งอย่างไรนะครับในอนาคตนะไม่ใช่เป้าหมายระยะสั้นนะครับเราก็ต้องทำในสิ่งที่เป้าหมายในอนาคตเนี่ยเราตั้งเอาไว้นะครับข้อที่3ก็คือเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นได้รับโอกาสที่ดีที่สุดจะต้องสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเองโฟกัสไปที่ผลงานมากกว่าผลลัพธ์นะครับก็คือไม่ต้องไปสนใจผลลัพธ์ว่าไอการเทรดของเราเนี่ยมันจะเป็นแพ้หรือชนะนะครับให้เราโฟกัสไปที่ภาพรวมของเราดีกว่าว่าเรานั้นกำลังมีวินัยกับการเทรดของเราอยู่หรือไม่นะครับเพราะทุกอย่างนั้นมันขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของเราและสภาพตลาดณตอนนั้นนะครับ ข้อที่4ครับการเทรดนั้นไม่ใช่เพื่อที่จะเอาชนะแต่การเทรดมันคือการดำเนินการตามแผนที่ระบบแผนของเราเนี่ยวางเอาไว้นะครับก็คือการเทรดของเราแน่นอนครับมันจะเกิดการขาดทุนก็ได้หรือจะได้กำไรก็ได้แต่ที่แน่ๆก็คือว่าการเทรดของเรามันไม่ใช่เพื่อการเทรดเพื่อทำกำไรเพียงอย่างเดียวแต่การเทรดของเราทั้งหมดนะครับมันคือการที่เรานั้นกำลังเดินตามเกมที่แผนเราเนี่ยวางเอาไว้นะครับ และข้อที่5ก็คือการฝึกสตินะครับการฝึกสมองให้เรานั้น ฝึกที่จะควบคุมตัวเองได้นะครับแล้วก็ต้องฝึกฝนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็คือคิดว่าการเทรดของเราเนี่ย จะต้องทำตามแผนนะครับต่อให้มันขาดทุนหรือได้กำไรเนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ฝึกตรงนี้เนาะตอนที่ได้กำไรเราก็อยากที่จะเทรดต่อนะครับแต่ตอนที่ขาดทุนเราก็อยากที่จะได้ทุนคืนเราก็อยากที่จะได้เงินตรงที่มันเสียไปเนี่ยกลับคืนมานะครับก็คือให้เราฝึกตั้งแต่ตรงนี้เลยก็คือฝึกความอยากของเราครับอยากที่จะเทรดต่อถ้าเกิดว่าระบบของเราบอกว่าไม่ต้องเทรดต่อเราก็หยุดถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำได้นะครับก็ถือว่าเราสามารถที่จะเริ่มต้นเส้นทางในการฝึกฝนในเรื่องของสติของเราได้แล้วนะครับทีนี้เขาก็จะไปในหัวข้อในเรื่องของการทำสมาธิครับเพราะเขาบอกว่าการทำสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยในการที่จะฝึกฝนในเรื่องของ mindset ในการเทรดหรือจิตวิทยาในการเทรดนะครับและทีนี้ทำไมการทำสมาธิถึงสำคัญกับการเทรดมากเขาบอกว่า เขาจำกัดความนิยามออกเป็น 6 ข้อด้วยกันนะครับ ก็คือข้อแรกครับ การทำสมาธิทำให้สมองของเราเนี่ยเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่ 2 การทำสมาธิช่วยให้เราสามารถที่จะตัดสินใจโดยปราศจากอารมณ์ได้มากยิ่งขึ้น ก็คือมันจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะวางใจได้เป็นกลางมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่ 3 ก็คือการทำสมาธิทำให้เราหายใจได้ถูกวิธีมากยิ่งขึ้น เพราะการทำสมาธิเราก็นั่งกำหนดลมหายใจของเราใช่ไหมครับ ดังนั้นการทำสมาธิทำให้เราสามารถที่จะหายใจได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น เพราะว่าการหายใจเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอารมณ์นะครับ ก็ลองนึกถึงตอนเราโมโหกับตอนเราวางใจเป็นกลางเนาะ การหายใจของเรามันก็จะแตกต่างกันนะครับ และข้อที่ 4 ครับ เขาบอกว่าการทำสมาธิช่วยให้เราสามารถที่จะรักษาอารมณ์ได้คงที่ ทำให้เรานั้นสงบสติอารมณ์ของเราได้ และที่สำคัญก็คือว่ามันทำให้กล้ามเนื้อของเราผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นครับ ลองนึกถึงตอนที่เราเคยเครียดเนาะ เราก็อาจจะมีการปวดหัวบ้าง ปวดไหล่บ้าง ปวดบ่าบ้างใช่ไหมครับ แต่ว่าการทำสมาธิเนี่ย มันจะทำให้กล้ามเนื้อที่มันเกร็ง แล้วก็กล้ามเนื้อที่มันกำลังเครียดอยู่นะครับ มันสามารถที่จะผ่อนคลายได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และข้อที่ 5 ก็คือว่าการทำสมาธิทำให้เรานั้นได้ยินเสียงภายในตัวเราเองเนี่ยดังมากยิ่งขึ้น คือก่อนหน้านี้เราก็อาจจะไปฟังกูรูมา เราก็อาจจะ มีความคิดตีกันเข้าไปในหัวนะครับ แต่การทำสมาธิมันจะทำให้เราได้ยินเสียงของตัวเราได้ชัดเจนและดังมากยิ่งขึ้นนะครับ และข้อสุดท้ายครับ การทำสมาธิจะทำให้เรามีสติปัญญาในการสังเกตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เขาเลยบอกว่าการทำสมาธิกับการเทรดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากเลย ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะฝึกฝนในเรื่องของ mindset ในการเทรดเนาะ อย่าลืมในเรื่องของการนั่งสมาธิหรือการทำสมาธิในการเทรดด้วยนะครับ ทีนี้ก็ใกล้เข้าสู่ในหัวข้อสุดท้ายของเราแล้วนะครับ เขาก็จะพูดถึงเรื่องอะไรกันคือสาเหตุที่ทำให้เรานั้นไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย มันก็อาจจะเป็นชุดความคิดที่ปลูกฝังเรามาตั้งแต่เด็ก บางคนถูกสอนให้ไม่กล้าเสี่ยงนะครับ เพราะว่ามันอันตราย บางคนเกิดมาในครอบครัวที่มีความกดดันสูง ต้องการที่จะเป็นผู้ชนะ และโตมาเขาก็ต้องการที่จะเป็นผู้ชนะ ดังนั้นปัจจัยที่จะทำให้คนคนหนึ่งสามารถที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าตอบสนองกับความรู้สึกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นเดียวกันครับ อย่างในตัวอย่างเขาก็จะยกในเรื่องของการที่จะเป็นผู้ชนะ แล้วก็การที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าเสี่ยงนะครับ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจากหลายปัจจัย อาจจะเกิดมาจากครอบครัว และอาจจะเกิดมาจากชุดความคิดที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กครับ ทีนี้เขาก็จะมองในสิ่งที่ขัดขวางเราเนาะ ไม่ให้ประสบความสำเร็จนะครับ เขาก็จะบอกว่ามันก็จะมีสิ่งหนึ่ง เขาเรียกว่าเสียงในตัวเรานะครับ คำวิจารณ์ภายในใจของเราเนี่ย มันก็คือหนึ่งในสิ่งที่ขัดขวางความสำเร็จของเรา มันก็คือสิ่งที่ทำให้เรานั้นจำกัดความสามารถของตัวเองนะครับ อย่างเช่นเสียงวิจารณ์ภายในหัวใจของเราบอกว่าเราเนี่ยไม่เก่งหรอก เราไม่สามารถที่จะทำมันได้หรอก เราเนี่ยไม่เอาไหนนะครับ คำวิจารณ์เหล่านี้นะครับ มันก็สามารถที่จะทำให้เรานั้นไม่ประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันครับ และทีนี้เราจะสามารถที่จะเอาชนะคำวิจารณ์เหล่านี้ได้อย่างไรล่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนาะสร้างรายได้ได้แบบสม่ำเสมอเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนชุดความคิดเสียใหม่ครับ จากก่อนหน้านี้เราอาจจะบอกว่าเรามันห่วยแตกจังเลยนะครับ เรามันขี้แพ้จังเลย ให้มองว่าเราเทรดแพ้ก็จริงครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ใช่เป็นคนขี้แพ้นะ เราไม่ใช่คนล้มเหลวนะ เราก็ต้องปรับความคิดที่บอกตัวเองเสียใหม่นะครับ เราอย่าดูถูกความสามารถของตัวเอง แล้วอย่าเกลียดตัวเองนะครับ เราก็เริ่มต้นตั้งแต่การรักตัวเอง แล้วก็การเชื่อมั่นตัวเองทีละขั้นทีละตอนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสะสมความรู้สึกเหล่านี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมีความเชื่อมั่น แล้วเราก็เชื่อว่าเราก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน เขาบอกว่าความจริงแล้วนะครับ เราอาจจะไม่สามารถที่จะกำจัดคำวิจารณ์เสียงภายในของตัวเราเองไปได้หรอกนะครับ แต่เราสามารถที่จะเรียนรู้และก็ควบคุมมันได้นะครับ อย่างเช่นเสียงวิจารณ์ภายในตัวเรานะครับ ที่บอกเราว่าเราไม่เก่งหรอก เราไม่สามารถที่จะทำกำไรได้หรอก เราไม่สามารถที่จะเข้าใจในเรื่องนี้ได้หรอกนะครับ แน่นอนครับ เสียงเหล่านี้มันอาจจะไม่มีทางหายไป แต่เราสามารถที่จะเข้าใจมันได้ว่า ถ้าเกิดว่ามันมีเสียงแบบนี้มาเนาะ เราก็อย่าที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองนะครับ อย่างเช่นเราไม่สามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของการตี trend line ได้หรอก เราก็ไปฝึกฝนในเรื่องของการตี trend line พอเราสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของการตีเส้น trend line นะครับ แล้วก็มาบอกกับตัวเองว่านี่ไงเราทำได้แล้ว อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในการฝึกฝน แล้วก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เนาะ เราก็จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ และโอกาสที่เรานั้นจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมันก็มีมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน และทีนี้เขาก็มองให้เห็นความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็คนที่ล้มเหลวนะครับ เขาบอกว่ามันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่2อย่างด้วยกัน ก็คือคนที่ประสบความสำเร็จจะมองว่าความผิดพลาดเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับ แต่คนที่ล้มเหลวจะมองว่าเขาจะรู้สึกละอายใจในความผิดพลาดสองคนนี้เขาจะมองโลกที่แตกต่างกัน ทั้งๆที่มันอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะครับ อีกคนหนึ่งจะมองว่านี่คือบทลงโทษ แต่อีกคนหนึ่งจะมองว่านี่คือบทเรียน คนที่ล้มเหลวนะครับจะมองว่าความผิดพลาดเนี่ยมันคือบทลงโทษ มันคือสิ่งที่ต้องละอายนะครับ เป็นสิ่งที่รู้สึกละอาย แต่ว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขามองว่าความผิดพลาดเนี่ยมันคือบทเรียนเราก็ต้องนำความผิดพลาดครั้งนี้นะครับไปเป็นบทเรียนของเราว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้าง เพื่อไม่ให้เหตุการณ์เหล่านี้นะครับมันเกิดขึ้นอีกครั้ง ไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ล้มเหลวนะครับและอันนี้แลนดี้นะครับเขาเป็นคนพูดเองนะว่าเทรดเดอร์ควรที่จะเชื่อมั่นในตัวเองให้มากนะครับเขาบอกว่ามีกูรูมากมายเลยสอนในด้านทฤษฎีต่างๆนะครับทั้งที่กูรูเองนั้น ก็อาจจะไม่ได้เก่งจริงๆดังนั้นเราควรที่จะเริ่มต้นจากการเชื่อมั่นในตัวเองก่อนมีชุดความคิดที่ดีต่อการเทรดแล้วก็ฝึกฝนการเทรดให้มีประสิทธิภาพมีความฉลาดทางด้านอารมณ์และมีความฉลาดทางด้านสติปัญญาทั้งสองอย่างนี้มันจะต้องพัฒนาไปด้วยกันนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จได้จากการพัฒนา2อย่างนี้และก่อนที่จะจบวิดีโอนี้ไปนะครับเรนดี้เขาก็ได้ทิ้งประโยคหนึ่งเขาบอกว่าเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะครับที่เต็มไปด้วยอารมณ์ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีสติรับรู้อารมณ์ของเรานะครับเราก็จะสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับหวังว่าเรื่องราวในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับและหวังว่าคุณผู้ฟังจะชอบเนื้อหาในวิดีโอของเราในวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังจนจบนะครับไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด